อได้แล้วเราคุยกันแค่นี้ ฉันไม่รู้ว่าพวกเธอได้อะไรเยอะไหมจากไลฟ์นี้นะคะ บางบางทีก็อาจจะมีสาระบ้างหรือไม่มีสาระบ้างบางคนก็วันนี้อิ่มมาแปลกเนาะจากตลกหกฮา มาแบบ motivate เลยเนาะ จริงๆเนี่ยไม่ได้เป็นคน motivate หรืออะไรเก่งเลยแต่แค่จะบอกว่า เธอฉันพูดจากใจเจียงเธอไม่ทำตอนนี้เธอจะไปทำตอนไหนเธอจะไปทำตอนที่ทั้งโลกเขารู้จัก Droprich กันหมดแล้ววันนั้นเธอไม่ต้องทำแล้วเด้อมันบ่สำเร็จดอกคนมันรู้จักเบิดแล้ว หูบาตอนนี้มันเพิ่งเปิดได้ไม่นานถ้าเธอยังไม่รู้จักก็แสดงว่าเพื่อนเธอก็ยังไม่รู้จัก เลี้ยงข้าวหน่อยอีอ้อนมึงอะไรมึงบักรวยนึงขายหมูปิ้งบักรวยนึงเอามาเลี้ยงค่อยหน่อยหมูปิ้งน่ะค่อยอยากกิน ใครสนใจนะคะเฟรนไชส์หมูปิ้งนะคะติดต่อน้อง วัชรพลปุยฝ้ายนะคะนามสกุลคุ้นๆเนาะ ไปได้นะคะเขาขายหมูปิ้งเนาะเฟรนไชส์เขาเนี่ยน่าจะบักแซบแหละฉันเห็นแล้วก็เป็นตาแซบอยู่ไม้ละสามบาทเนาะในโลกใบนี้ก็ยังมีหมูปิ้งไม้ละสามบาทอยู่ด้วยเธออ่ะน้องเขาขายบักดีหนึ่งซื้อเบนซ์ซื้อบ้านใหญ่บักใหญ่หนึ่งนะจ้า เด้อฉันสปอนเซอร์ให้เธอแล้วเด้อยายอ้อนส่งหมูปิ้งมาให้ฉันกินฟรีด้วย โอเคไหมคะ น้องอิ่มอย่าเพิ่งลบ <laughs> เออไม่ลบหรอกฉันให้เวลาเธอสามวิหนึ่งสองสามลบเอาล้อเล่นจะทิ้งไว้สักประมาณสามวันแล้วค่อยลบ ฝากมาเบิงเด้อ ไม่ต้องมารักเลยเธอเธอฉันจะให้ที่อยู่เธอไปเธอส่งหมูปิ้งมาให้ฉันกินด้วย <laughs> ซื้อของพันสามได้เป็นโลใช่ค่ะ ฝ่าวเด้อฝ่าวซื้อเด้อ มันซีเบิร์ดแล้วมือสุดท้ายมืออื่นนี่ โอเค นะ จบกันนะจ๊ะวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณทุกคนที่อยู่กันจนจบไลฟ์นะคะส่วนคนที่ได้รางวัลเดี๋ยวอิ่มจะทักแชทส่วนตัวไปเนาะ นะเดี๋ยวอิ่มจะขอทักแชทส่วนตัวไป อ่ะเดี๋ยวทักแชทส่วนตัวไปหาแล้วก็ขอชื่อที่อยู่นะคะส่วนส่งอะไรไปให้บอกแล้วเป็นของที่มีมูลค่าจากใจอิ่มแน่นอน แน่นอนแน่นอนนะคะฉันไม่แจกหน้ากากแมสแน่นอน ฉันจะ ฉันจะแจกของที่มีค่าแล้วก็ ควรค่าต่อสิ่งที่ได้รับแน่นอนเพราะเป็นของที่ให้ด้วยใจนะคะ โอเคบอ เด้อสิส่งไปให้ถึงบ้านดอกบ่คิดขาส่งนำโอเคมีสามคนนะคะที่ตอบคำถามถูกแล้วก็ขึ้นผู้แชร์ให้นะเดี๋ยววันหน้านะคะมาไลฟ์เนี่ยก็จะมาแจกรางวัลอีกเนาะถ้าเกิดว่าใจดีนะคะวันนี้ก็คือเริ่มไลฟ์มาใจดีนะคะเพราะว่าฉันตื่นเต้นเมื่อคืนฉันตื่นเต้นมากมันมีหลายเรื่องนะแล้วก็รายได้ของคนที่เป็น บี โอ นี่มันจะมากมายขึ้นแบบมหาศาลเลยทีเดียวเธอส่วนวันนี้นะคะบอกไปแล้วเนาะว่าเพิ่มเพื่อนยังไงขายของยังไงให้ตรงกลุ่มเป้าหมายใครขายบ่ได้ไปปั๊บน้ำข่อยบอกเด้อ โอเคบอ นะ อยากเป็นผู้โชคดีคนนั้นจะคุณพันเทปเมื่ออื่นก็มาเบิงแล้วก็ จอดแล้วก็เฮ็ดตามขอแนะนำกติกาดู หนังสือใช่ไหมครับหนังสืออะไรวะ อิมาขายหนังสือเหรอวันนี้ไม่ได้พูดถึงหนังสือเลยค่ะ ใครมาไม่ทันอ่ะไปฟังย้อนหลังเด้ออ่ะก่อนจะจบกันให้ห้านาทีไผมีคำถามไผมีคำถามถามมาได้ ไผอยากหูหยังถามมาได้ นะ ห้านาที อาจจะไม่ถึง ได้ค่ะติดตามค่ะจ้า อาจจะไม่ถึง เร็วไผมีคำถามถามมาได้ น้องอิ๋มมีแฟนหรือยังคะ <laughs> ล้อเล่นไม่ได้ถาม <laughs> ไม่มี มีแฟนบ่มีแฟนแต่มีแต่ผัวได้บ่ รอบหน้าพี่จุ๋มน้องได้จัดไปจากพี่จุ๋ม เจ๊เก่งมากมันบอกแม่นคำถามเด ต้องการคำถามแนะนำหนังสือที่ควรอ่านหน่อยค่ะ หนังสือที่อยู่ในระบบของ Droprich ทุกเล่มไผอย่ามากดซื้อไปกดซะ มันควรอ่านทุกเล่มเลยค่ะเธอเพราะว่า เธอถ้าเธอเนี่ย ตั้งแต่เรียนจบมาหรือสปชกพอสรนที่เธอเคยอ่านหรือสอบมาเนี่ย มันไม่เคยได้ใช้ในชีวิตประจำวันด้วยสู แต่ไอสิ่งที่อยู่ในระบบมัน มันเป็นสิ่งที่ถ้าเธออ่านแล้วเธอจะเข้าใจในหลักการทำธุรกิจมากยิ่งขึ้น นะคะหนังสือเนี่ยที่อิมเป็นคนชอบอ่านหนังสือเริ่มจากหนังสือการ์ตูนก่อนเลย <laughs> ใช่อันนี้ไม่เกี่ยว อิมเป็นคนชอบอ่านหนังสือแนวแบบ แนวแบบว่าจินตนาการพวกไซไฟพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะหลังจากนั้นเนี่ย คือเป็นคนรักการอ่านหนังสือก่อนอย่างแรกเลยนะคะแล้วก็พอเริ่มมาทำธุรกิจเนี่ยหนังสือเล่มแรกในชีวิตที่ที่ตอนเริ่มทำธุรกิจก็คือ หนังสือของโรเบิร์ตคิโยซากิก็คือพ่อรวยสอนลูกนะคะก็เป็นหนังสือที่หลายๆคนเนี่ยเริ่มต้นทำธุรกิจเขาก็ต้องแนะนำอ่านเล่มนี้อยู่แล้วนะ เนาะเพราะเขาเป็น ในหนังสือเล่มนี้เป็นอะไรที่คนจนเขาไม่ควรเขาไม่เขาไม่เคยรู้ซึ่งตอนนั้นอะอิ่มจน แล้วก็อยากรวยก็เลยต้องไปอ่านหนังสือเล่มนี้เพราะว่ามันก็จะมีเคล็ดลับของคนที่เขาประสบความสำเร็จของคนรวยนะคะเขามาสอนเขามาบอกว่าหลักการในการทำธุรกิจให้สำเร็จเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้าง นะคะคำว่าพ่อรวยสอนลูกก็คือ พ่อเขาประสบความสำเร็จมาก็คือเขารวยเขาก็เลยต้องมาบอกต่อว่าเออพ่อเฮ็ดหยังมาพ่อถึงรวยเฮ็ดจังไดเออก็เหมือนเราเป็นลูกเขานั่นแหละโอเคปะ นะคะมี โอเคนะ <laughs> ขอชื่อนามสกุลที่อยู่จะส่งอุ้ยมันสิบอนาวตัวอีอ่อนนะหมูปิ้งเจ้านะ ที่ผมสมัครเขา ที่ผมสมัครเขาบอกว่าซื้อสองหกสองสองบาทจะได้เป็น บี โอ ครับมันแล้วแต่โปรตอนนั้นมันเป็นโปรซื้อสองแถมสองไงเธอ มันไม่มีโปรหนึ่งชิ้นโปรหนึ่งชิ้นมันเพิ่งมีมาไม่กี่วันเองเธอสมัครก่อนที่เธอจะ มีโปรนี้ไงเข้าใจไหมเขาไม่ได้หลอกลวงเธอนะเธออย่าไปว่าเขาเด้อ มีใครมีที่มีรายได้จากการโพสต์อย่างเดียวไหมครับ อ่ะบอกเขาหน่อยเธอบอกคุณประจวบเขาหน่อยใครโพสต์แล้วมีรายได้เกิดขึ้นบ้างก็มาบอกเขาเด้อ อ่ะอิ่มคนนึงมีนะคะอยากรู้โพสต์ยังไงไปดูหน้า Facebook ขอบคุณหลายค่ะน้องอิ่มขอบคุณเหมือนกันนะคะที่มารับฟังเนาะอ่ะโอเคก็น่าจะพอได้อะไรกันบ้างใครไม่ได้ก็หรืออะไรก็อย่าถือสา อิ่มตัวน้อยๆคนนี้เลยนะคะหรือถ้าวันนี้นะคะมีคำพูดอะไรที่แบบ ไม่โอเคหรือไม่สุภาพหรือทำให้กระทบ กระเทือนจิตใจหลายๆคนไปเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะก็เป็นคนที่พูดตรงๆเนาะก็อยากจะให้ทุกคนน่ะเข้าใจ ด้วยกันไปพร้อมๆกันโดยที่ไม่ต้องไปเก็บไปคิดหรือเก็บไปคิดเยอะอยากให้จบในไลฟ์นี้แล้วก็ไปลุยงานกันต่อซะทำต่อซะนะคะใครไม่เป็น บี โอ ก็อย่าพลาดเลยนะไม่งั้นคุณก็จะ ได้เป็น บี โอ ยากขึ้นเพราะว่ามันจะไม่มีการซื้อเป็นตำแหน่ง บี โอ แล้วนะคะก็คือคุณเนี่ยต้อง เอ่อสมัครแล้วก็แนะนำ ตัวแทนให้เกิดขึ้นคุณถึงจะเป็น บี โอ ได้ไม่ชัวร์ว่าสิบหรือยี่สิบคนต้องรอเขาประกาศอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้นะจ๊ะได้แนวทางเพิ่มด้วยโอเคยังไงถ้าวันนี้ได้อะไรก็เอาไปปรับใช้กันนะคะขอบคุณมากๆเลยก็มีอะไรก็ทักมาได้ปรึกษากันได้เด้อ โอเคบอกอยากได้วิธีโพสต์เจ๋งๆวิธีโพสต์เจ๋งๆบอก จริงๆมันอยู่ในกลุ่มคอนเทนต์แต่เราต้องมา adapt เองการจะโพสต์เจ๋งไม่เจ๋งมันอยู่ที่คอนเทนต์นะคะ เนาะพยายามตามกระแสช่วงนี้อย่างเช่นพศรู้จักพศปะพศพี่สาวพระสงฆ์อะไรเงี้ยก็คือกำลังฮิตลองเอามาเป็นคอนเทนต์เพื่อดึงดูดทำให้ข้อความหรือการขายของคุณมันดูมีลูกเล่นเพิ่มมากขึ้นดีไหมนะก็ลองดูหรืออะไรก็ได้คือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างตอนนี้คืออะไรที่มันเป็นโซเชียลเป็นกระแสอย่างเช่น ไอโฟน สิบสาม หรืออะไรคือตอนนี้ที่โลกเรากำลังจับตามองหรือคนในประเทศกำลังให้ความสนใจนะจุดนั้นคุณเอามาเป็นคอนเทนต์และเล่นใน Facebook หรือช่องทางโซเชียลส่วนตัวของคุณได้เลยค่ะ โอเคนะ พยายามหัด adapt นะ นะปรับใช้นะ ไม่ใช่ว่าก๊อปเข้ามาทั้งดุนทุกสิ่งทุกอย่างโดยที่ไม่คิดไม่ทำอะไรเองเลยมันก็บ่ถือเด้อ โอเคนะคะน่ารักค่ะน้องอ๋อขอบคุณค่ะน้องใครชื่อน้องวะ นะชื่ออิ่มเด้อชื่ออิ่มมาแม่น้อง <laughs> นะโอเคบา ขอบคุณนะคะทุกคนก็ไม่รู้ได้อะไรมากน้อยว่ายังไงเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้านะจ๊ะขอบคุณนะคะที่มารับฟังสดใครได้รางวัลเราอิ่มทักไปนะจ๊ะ ไว้มาเล่นสนุกกันใหม่เนาะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกคนมากบ๊ายบาย